ไม่ใช่เล่าเล่าเรื่องพระบาทนะ
ท่าน ครับ อันนี้ท่าน
เดี๋ยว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  อ่าเออเป็นไง
ท่านคือว่าท่านนั่งปฏิบัติธรรมอยู่
เออ
นี้ท่านนั่งอยู่ที่หนองรีเนี่ย
เออ
อาถ้ำเขาอึมครึม
เออ
นี้ท่านเห็นธรรมจักรผุดขึ้นมา
ที่ไหน
ที่นี่
เออท่านมาเห็นที่นี่
บริเวณนี้
เออเออ
ทีนี้เรื่องเรื่องเทพเทวา
อืม
ทีแรกผมก็คิดว่าผมอยู่คนเดียว
เออ
เพราะหลวงพ่อท่านให้ผมอยู่ดูแลแทนท่านท่านจะไปต่างประเทศ
อืม อืม
ทีนี้ ผมก็ ผมก็เลยมามาดูทีนี้พระอาจารย์ท่านนี้ก็
ตอนนั้นยังไม่พบพระบาทใช่ไหม
ตอนนั้นพบแล้วตอนนั้นพบแล้วคือว่าชาวบ้าน
อ่าที่เล่าเล่าเล่าย้อนก่อนเด็กก่อนพบพระบาทนะ แต่ตอนนั้นมันมีตอไม้ใช่ไหมที่ว่า
ก่อนพบพระบาท มีตอไม้ตอนนั้นมีตอไม้
แล้วก็ไอ้ตอนนั้นดินอะไรกบอยู่ใช่ไหมหรือไง
คือเป็นรูปนี้ครับ
เออ
เป็นรูปเป็นรูปหินเลยนะครับเป็นทรงนี้เลย
ตอไม้อะนะ
ตอไม้อยู่ข้างนี้
อ๋อเออเออ
ทีนี้ตอไม้เนี่ยเอาออกเพราะว่ามันติดเพราะว่าจะปลูกนี่
เออ แต่แต่ตอนตอนแรกทำไมเราก็ไม่ได้ดูว่าเป็นพระบาทนะ
คือตอนแรกก็
เออ
ก็ก็คิดว่าว่าเป็นนะครับ
แล้วมันดูดูก็ไม่อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะ
แต่ผมเห็นว่าเป็นแถบนี้เป็นแถบใหญ่นี้
อ๋อเลย เออนั่นดิแล้วทำไมใครมาสร้าง
ทีนี้เกิด
ไม่ อืม
เกิดพระอาจารย์ท่านนี้มา
เออ
พระอาจารย์ท่านนี้มาพระอาจารย์ท่านนี้ก็ว่าเป็นใช่เพราะว่าเป็นรอยพระบาทคู่อย่างนี้นะครับ
เออ เออเออเออ
นี่นะครับจะยืนปางนี้
เออเออเออแล้วแต่อ๋อดูไม่เหมือนกันว่างั้น
ขออนุญาตนะ ครับท่านท่านท่าน จะยืนปางนี้เป็นพระพุทธบาทคู่นะครับ
อ๋อ
นี่จะต้องสร้างภาพปางนี้
เออเออ
นะครับ แล้วก็ ท่านตรวจสอบและเป็นพระพุทธโคดมองค์ปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ
เออเออเออ
พระพุทธโคดมองค์ปัจจุบันนี้นะครับ
จริงจริงๆแล้วใครแล้วใครเป็นคนสร้างบัวรอบเลย
พระอาจารย์ท่านนี้พระอาจารย์ท่านที่เข้ามานี่
โอ้จริงๆมันน่าจะเว้นให้มันห่างไปสักหน่อยเนี่ยมันแบบชิดแคบแคบชิดมากเลยเนี่ย
อืม ครับ
แล้วมันก็เจอเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
เมื่อปีที่แล้วครับ
ประมาณเดือนไหนอ่ะ
ประมาณผมเข้ามาก็ประมาณ
อืม
กุมภาพันธ์ครับ
อ๋อกุมภาพันธ์อ๋อ
กุมภาพันธ์ ประมาณปลายกุมภา
อ๋อ
ปลายกุมภาพันธ์
อืม
ช่วงนั้นเข้ามาเพราะหลวงพ่อไปชักผมเข้ามา
อ๋อเดินอยู่วัดไหนอ่ะ
อยู่วัดท่าพระเนียดกุญชร
อ๋อ
กาญจนบุรีแก่นเซียน
กาญจนบุรี
ครับ
อ๋อ
นี่หลวงพ่ออ้วนท่านไปชักเข้ามา
เออ
ทีนี้หลวงพ่อ
มีคนมาไหว้กันด้วยไหมเนี่ยที่นี่
ก็ชาวบ้านแล้วก็
เออ
ชาวบ้านแล้วก็
เขามาไม่บนมาอะไรได้ผลบ้างไหมล่ะหรือว่า
ก็
หรือว่ามาไหว้
ชาวบ้านคือเป็นที่นี่มันเป็นสองกลุ่มครับ
เหรอ
กะเหรี่ยงกลุ่มไทยกลุ่ม
อ๋อ
ครับทีนี้ท่านก็มาอธิษฐานกัน
อืม
ในการสร้าง ต้องมีตาใน
มันก็ลำบากเหมือนกันนะ
ที่ที่เขาเรียกกันนะครับ
เหรอ
ต้องมีตาใน มีให้ทราบคร่าวๆ
เหรอ
สี่สิบกว่า
โอ้
สี่สิบกว่า
อ่ะ
นักท่องเที่ยวมาเที่ยว
อืม
พอพอรู้ว่ามีรอยพระพุทธบาทก็จะแวะเข้ามา
อ๋อ
แวะเข้ามามาสักการะบูชา
อืม
มาดู
อืมอืม
มาตรวจ
นี่อาจารย์ไม่ไม่ไม่น่าจะไปไปล้อมก้อนหินเขา วัดป่าเขาถ้ำประทุนนะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเดี๋ยวจะเดินทางเข้าไปในข้างในอยู่นะประมาณสักสองสามกิโลอ่าตอนนี้ระยะทางประมาณสักสองกิโลเราก็เดินทางเข้ามาใน ในถนนที่จะเลี้ยวขวาเข้าไป อ่าที่เขาที่เราเห็นเนี่ยสำนัก อ่าปฏิบัติเขาถ้ำประทุนเนี่ยนะเป็นภูเขามาหน้านี้จะเป็นหน้าแล้งหน่อยเขาไม่เขียวแบบนี้ แล้วก็ มาดูรอยพระบาทเดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันไปนะเดี๋ยวไปดูเบื้องหน้าเรา อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณอ่าทางขึ้น อ่าเขารอยพระบาทเขาก็เขียนป้ายว่าเชิญร่วมทำบุญสร้างเจดีย์ครอบรอยพระพุทธบาท วัดเขาถ้ำประทุน อำเภอตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีตอนนี้พวกเราก็เตรียมบายศรีกันมานะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นรอยพระบาทกัน มาถึงเวลานี้ก็ประมาณห้าโมงได้นะห้าโมงเย็นแล้วมืด อันนี้เป็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายไว้ตอนที่ไม่ใช่ช่วงหน้าแล้งเราจะเห็นว่า เขา ถ้ำประทุนนี่ก็เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ท้องทุ่งนาเขียวขจี แต่มาหน้านี้ก็เลยแล้งหน่อยแต่นี่ก็เอารูปซูมมาให้เห็นสภาพที่ ยังเขียว ดูแล้วสดชื่น นี่เรากำลังเดินขึ้นเขามาบันไดก็คงหลายร้อยขั้น เป็นยอดเขาสูงสุด นี่กำลังจะถึงแล้วที่ รอยพระบาทประดิษฐานอยู่ เราจะเห็นฐานที่เขากำลังจะสร้างเป็นพระเจดีย์ครอบ ด้านบนลมแรงมากวันนี้ เรามาจังหวะก็ดีเหมือนกันลมเย็น ห้าโมงกว่าแล้ว นี่เป็นฐานที่เขาเตรียมสร้าง รอยพระบาทอยู่บนยอด
ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาบนยอดเขาสูงสุดเลย รอยพระบาทอยู่บนยอดเขาสุดเลย
นี่เราก็ขึ้นมาถึงบนยอดสุดแล้วที่รอยพระบาทประดิษฐานอยู่บนยอดเขาถ้ำประทุน ที่เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างเรามองเห็นแต่ไกลเห็นไรนาไกลสุดสายตา แล้วก็บริเวณโดยรอบวันนี้เป็นเป็นหน้าแล้ง เดือนกุมภาพันธ์ ข้างบนนี้ก็ลมแรง นี่สำราญกับบุ๋มก็เตรียมจัดดอกไม้แล้วก็ทำความสะอาดรอยพระบาทก็เป็นรอยธรรมชาติที่อยู่บนดอยหิน ยอดเขาซึ่งเราไปพบได้หลายแห่งรูปร่างลักษณะอย่างนี้ นี่ก็เป็นรอยพระบาท ที่ปรากฏอยู่ เดี๋ยวเราเราก็เข้าไปดูใกล้ๆได้ อ่าแล้วก็ที่เรามองเห็นแต่ไกลนั่นคือ รอยพระบาทอยู่บนเขาแหลมที่เขาพบพบพบใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นยอดเขาอีกทีนึงไม่รู้รอยพระบาทอยู่ตรงไหน นี่เขาก็ถ่ายรูป มาให้ดู นะอืม นี่ก็เป็นภาพที่ถ่ายไว้ อ่าตอนที่ อ่าหน้าฝน เราจะเห็นว่า ใบไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่ม นี่แล้วก็ภาพตอนตอนตอนที่ยังสดชื่นอยู่มาให้ดูตอนนี้เราจะเห็นว่า อ่าเขาแหลมนะดูแล้วเหี่ยวแห้งเหลือเกิน อ่าเดี๋ยวเราจะไปที่โน่นนี้เราขึ้นมาบนยอดก็ลักษณะก็สูงพอๆกัน นี่ก้อนหินก้อนนี้เราจะเห็นว่ารูปร่างก็เหมือนกับเรือสำเภา <laughs> นะ เอ๊ะความจริงก็เคยมาเมื่อตอนเข้าพรรษาคราวที่แล้วจริงแต่ว่าเราไม่ได้บันทึกภาพไว้ นี่ผ้าหกที่เรานำมาถวายก็ยังอยู่ ก็เราจะเห็นว่าเป็นหินหินที่มีหนามแหลมคมเหมือนกัน รอยพระบาทก็จมลึกอยู่อาจจะไม่ได้ชัดเจนธรรมชาติแต่ว่ายังเห็นเข้าโครงเป็นรูปรอยเท้าอยู่กัน เป็นรูปปลายแหลม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาพให้อยู่ด้านโน้นมั่ง
เห็นว่าหลวงพี่เอารอยใหญ่รอยนอกรอยเดียว
ใช่ เราดูรอยใหญ่แต่ว่าจริงๆรอยที่ซ้ำอยู่ตรงนี้ก็มี
ครับ
แต่ว่ามันไม่ชัดเจนเห็นเป็นรูว่าส้นอยู่ตรงนี้นะ
งั้นเอารอยใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวัด
นับซ้อนก็ได้ไม่เป็นไรแล้วนับรอยใหญ่ไหม
เดี๋ยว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 ค่อยวัดฮะนี่
อ่า ใช่ นะโมตัสสะ ที่เป็นสองแผ่น อ่ะบูชากันได้ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเรา มากราบไหว้บูชาเสร็จเดี๋ยวเราก็ลงไป ไปเพื่อที่จะไปรอยพระบาทที่อยู่บนเขาแหลมโน่นน่ะ อ่าตอนนี้เราลงมาจากยอดเขาก็เราจะเห็น อีกรอดยอดหนึ่งในเย็นวันนี้เหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องอดทนเพราะว่าเป็นบุญรออยู่นะเอาพวกเราเดี๋ยวเดินทางต่อไปนะลงไปก่อน คุณตะลงนิดเก็บภาพให้ละเอียดนะ รอเขา
เลี้ยวขวาตามตีนเขา นี่ครับถ้าหมู่บ้านเขาแหลมก็เคยเห็นนะครับ ถ้ามาซูมนี่ก็เห็น
เออดีดีค่อยไปหัดเทศ อ่าตอนนี้ก็รถเราก็มาจอดอยู่ที่เชิงเขาแหลมแล้ว ก็อยู่ไม่ไกล ที่เรามาจากอ่า ถ้ำเขาประทุน ตอนนี้เราก็พระอาทิตย์ก็ เรียกว่ายามเย็น ห้าโมงครึ่งเกือบหกโมงแล้วมั้งนะกี่โมง
ห้าโมงสิบ
อีกสิบเอ็ดอีกสิบเอ็ดนาทีหกโมง
โอ้โหเหรอโอ้โหเรียกว่าเย็น ก็ขึ้นเขาตอนนี้ลมพัดเย็นสบายนะ ที่อ่าแล้วก็เป็นทางขึ้นเขาไป อืม อ่าสมบัติคนชื่อสมบัติเนี่ย แล้วก็มาสร้างศาล ก็ ทางเข้าทางก็ คน แล้วแต่ว่าสองแรงแข็งขันสองขาของเราจะขยันไม่เลยนะเพราะว่าขึ้นไปก็ล้าหมด ยอด วัดบนบนนู่นเป็นรอยพระพุทธบาทนะ ได้ไหม
ยังได้ เขามีเกาะ
เราเราเนี่ยเราก็เดินขึ้นมาประมาณสักยี่สิบนาทีได้บนทางเขาก็ไม่มีบันได เป็นก้อนหินเลยแล้วก็ลื่นพอสมควรใบไม้ไผ่ร่วงเป็นทางธรรมชาติก็มาถึงยอดเขาแล้วก็ที่ <coughs> พระบาทอยู่ตรงด้านนี้เนี่ย <coughs> คุณสมบัติเขาก็อัญเชิญพุทธรูปมาเมื่อวันมาฆบูชานี่ เนี่ยโอ้โหกว่าจะยกขึ้นมาได้ก็น่าดูเหมือนกัน นี่บางคนพวกเราไปถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินตามกันไป เดินไปเพราะว่าเดี๋ยวไปจะมืดอยู่แล้ว เห็นเห็นเขาถ้ำพระถ้ำประทุนใช่ไหม
ครับครับ
เออที่เรามาจาก
เออบุ๋ม บุ๋มโผล่ตัวมาตรงนี้ได้ไหมลองลองลอง survey ตรงนี้ดิ
เราได้น่าจะได้ได้เนาะ
เออจะถ่ายภาพลงไปได้ฮะพี่จะสวยครับ
อ๋อ พระบาทอยู่หน้าผาเลยเนาะ
ผมลงมา survey ลอง มาตรงนี้ ผมจะช่วย
ไปดูค่อยๆไม่ต้อง
ผมจะช่วยควบคุม ช่วยควบคุมด้วย
อยู่หน้าผาเลย
ขอยัง
ไปที่ตั้งไว้ไหน
ครับ
เอ่อรอยพระบาทนี่อยู่ริมหน้าผา
เป็นข้างหน้าผา
โอ้มันตั้งไม่ได้
มองดูแล้วก็ เสียวเหมือนกัน
โอ้พระบาทตรงใหญ่เขาเลยเหรอ
สูง
ครับผม
โอ้สวยเลยนี่นะสวยเลยครับเออท่านหลบอยู่นี่เองงาม
เนียนสวย
โอ้มีใบเขา
เดี๋ยวนั่นนะ เดี๋ยวจะลองให้จะตั้งสีวาง
ใบสีมาวางวางไว้ในนี้เลยก็ได้เนาะ
ครับผม
เอามาผม
ผมเอาลอง
เอาไปรับใบสี
ไปไป โอเคไหม
พระบาทโต รูปร่างเหมือนกับปลายสองปลาย หรือสองต้น ไม่ใช่หรอกโอ้
คุณบุ๋มติดแล้ว
ยอดสุดเลยนะ โอ้ย โอ้นี่มายอดสุดเลยเนี่ย ไหนตรงไหนอะ รอยก็เป็นอย่างนี้ พระอาทิตย์กำลังสวยเลย ตอนนี้เราก็เมื่อกี้เราเราขึ้นเวลาประมาณอ่าห้าโมง ห้าสิบนาทีโดยประมาณนี่เราลงมาก็ประมาณหกโมงครึ่งเราใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที ขึ้นลงบนยอดเขาก็รอยพระบาทอยู่บนริมผา ไอคนที่มาด้วยเขาเล่าว่าก็มีคนเห็นดวงไฟที่ถ้ำประทุนที่เขาแหลมนี่ก็เป็นดวงไฟลอยไปลอยมาในวันพระวันโกนก็ถือว่า ดูแล้วก็ชัดเจนสวยงามเดี๋ยวเราต้องกลับไปพักที่วัดถ้ำประทุนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มจะมืดแล้ว เหงื่อเต็มหลังเลยนะ